กราบสวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดียามเช้าวันเสาร์เนาะพี่น้อง วันนี้วันเสาร์แม่นบ่พี่น้อง นี่จ้ะ ไปเพิ่งจี่ข้าวจี่แล้วเมื่อกี้นี่ ฝนตกอะลีอะลอพี่น้องเอ้ย จั่งแม่นฝนตก เบิดมื้อเบิดคืนได้พี่น้อง มื้อหนึ่งคือสิไปไสบ่ได้พี่น้อง เบิ่งแหน่ หว่างกี้นี่แฮงๆ ได้พี่น้อง อันนี้คือเพิ่นห้วย เพิ่นห้วยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งข้าวอยู่ลุ่มเนาะพี่น้อง
โอ้ย สวัสดีพี่น้องเอ้ย ฝนตกทั้งเบิดมื้อเบิดคืน ไปไสมาไสบ่ได้แล้ว กุ้งจ้า กุ้งเขาอยากขัน ถึงว่าเราจะไม่ไปไหนเราก็ได้มีกุ้งเต้นกิน
สิก้อยกุ้งพี่น้อง ส่วนอันนี้เห็ดละโงกจักลาวอยู่ไสพี่น้อง บานเบิดละ
เจ้าได้ใช้ไหมคะ บ้านนี้แก่แล้ว อีกแหละ ปลามันเฉาแท้
เฒ่าเบิดละ
ปลาเนี่ยได้ไปเบิ่งอยู่ซุมื้อ หากบ่เห็นตอนนั้นน่ะ บัดเมื่อคืนไปเบิ่งบนบ้านมันวิ่งอยู่
มันบ่ได้นั่นได้ มันอยู่พื้น
ว้าว บัดพ่อเลยก็ไปที่พ่อคือเดียว
บ่แม่น มันถืกฝนแล้วมัน มันถืกฝนแล้วมันบานไวของพี่น้องเห็ด
ดอกเดียวนะ เอาอยู่ดอนบักร้อน สามดอก ส่วนใหญ่ใหญ่น่ะอยู่นี่
ดอกใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง พอดีแกงหนึ่ง
เดี๋ยวจังสิล้างไว้ ก้อยกินกัน กุ้งก้อยนี่แหละจ้า เออ มา
ปลาเราก็ได้พี่น้อง ทั้งปลาทั้งกบ ส่วนอันนี้ก็กบ มื้อนี้คือสิรินทั้งมื้อละพี่น้อง เบิดมื้อละ เบิดมื้อเบิดคืนละพี่น้องเอ้ย ดูจากสถานการณ์แล้ว หนาวเด้อพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังต้มไข่พี่น้อง สิเฮ็ดพะโล้ขาย สะออนคนที่มีโต่งเนาะพี่น้อง ปลาคือสิลงโตน ลงโต่ง ลงตอนหลาย คือไม่เชื่อมาละ ปี๊ด บ่อยากได้หยัง
บ่อยากได้ปลา ขี้คร้านเฮ็ดปลาแดก
ได้หยัง แต่เฮา <laughs> สั่ง เฮาสิสั่งปลาดุกนำแม่เสี่ยวมาลาอยู่ บ่ เขาบอกว่าปลาดุกหลาย มีแต่ปลาดุก แม่น้องถ้ำบอกว่ามีแต่ปลาดุก เห็นบ่ครับ มันวังฝนตกรอบก่อนนะเรา ส่วนมากสิมีแต่ปลาดุกแล้ววะ
มันจะขึ้นมาในไฮ่นาเจ้านะ
เออ อยู่ในไฮ่นาอันนั้น ไฮ่นาไฮ่ใหญ่นะ หัวจะหัวหลอกหลอนอยู่ ปลาดุก มีแต่ปลาดุก
บ่เอาผ้าแยงไปอัดไว้นะ ล่องราคาล่องลงไปเนาะ
เฮาบ่
มันล่องมันไปแล้วมันจะอยู่ภูเขา
เฮาบ่มีผ้าแยง เสียดายแต่ปลาค่อปลาน่ะ มันสิไปนั่นแหละ
ปลาตอนนี้มันไปไปแล้วมันลอง เอาค่อยๆ ลงซ้ำเด้อในหันนะ เอาในใหญ่นะ ถ้าเอาผ้าแยงกลัวมันบ่น้ำไป
มันน้ำเฮาใส่อะไรตลอด
ไปอัดไว้ใน
ใส่ท่อเด้
ไปกลัวมันหัดไว้
ขั่วปะ
ขั่วแต่ว่า
นี่นี่ก็มีปะ
น่าสิตำ
ขั่วเนาะ
หมากยางกำลังเป็นดอกพี่น้อง กำลังเป็นดอกเต็มต้นเลยเด้อพี่น้อง หมากยางหรือว่าหมากละมุดน้อยเนาะพี่น้อง เอื้อยบัวเพิ่นว่าแซ่บขนาดเพิ่นว่า เผ็ดส่ำใดก็กินแซ่บว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่า
วันนี้ก็วันที่ 30
วันนี้มีหวยลาวแม่นบ่
วันเสาร์มันออกคืนดี
ชื่อเลขว่าถือเลย
รู้สึกว่าจะคิดเลขน้ำน้ำ
มันถือเลขมันไปคืนเขาบ่เนาะ
ข้อยฝันเมื่อคืนนี่ว่าพ่อน้องวินซี้ป้ายเฮือนให้
ไปเฮือนเก่า หาซื้อน่ะ
ป้ายเฮือน โอ้ย ข้อยสิซื้อตัวใดเด้ ข้อยคิดว่ามีหวยลาวมื้อนี้ มื้อนี้วันเสาร์บ่มีหวยลาว
โอ้ย มันจะออกเลขไทยเลย 150 จะมาซื้อ
เอาเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดก็ได้ ข้อยสิซื้อป้ายเฮือนข้อยกับเลขหมาเด้อมื้อนี้ ข้อยมักแฮงอีหลี ข้อยฝันเมื่อคืนนี้
เอ๊ะ ลองซื้อเมื่อวานเตรียมไว้
ปี๊ด
มักเลขไทย
024807 คนเลยนี่
ซื้อในห้างกินน้ำ
<laughs> 12 ล้าน
บ่ คือข้าวเนี่ยเนาะ
พันตัวเองเนาะ คือเสียงไว้เนาะ
พี่น้องเอ้ย คือบ่คืออันสาวลาวอันคือ
ซุ่ม
16 ตื้อนะ ประมาณ 20 กว่าล้านได้อยู่นี่ 20 กว่าล้านบาท
โอ้ย เราไป 20 กว่าล้านบาท ตามซื้อลอตเตอรี่สี่ใบ ห้าใบ
เฮากับคนละใบอยู่
สี่
ลุ้น 12 ล้านพี่น้อง
สี่ใบ ซ้ำถือลอตเตอรี่สี่ใบ
โอ้ยเนาะ จะได้ยังก็ได้ รถก็มาทันที
เออ นั่นก็ซื้อรถ
อยู่ในเฮือนก็โอ้ย
คนบ้านใด คนที่ใดเนาะ เว้าคือปากเซ
แต่ไทยปากเซ แต่ว่ามันจังอยู่หมู่บ้านใดก็บ่ฮู้
เว้าคือสำเนียงปากเซ
ปากเซ
อ่ะ แล้วจ้ะ ลอยกุ้ง วันนี้เรามากินอีกจ้ะ
ตอนนี้ได้คอยกินนะตอนนี้
หาทันละอยาก ขอโทษขออภัยคนที่กำลังกินข้าวอยู่เด้อ ถ่ายลูกๆ นางให้เบิ่งอีกก่อน เนี่ยพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ล้างพี่น้อง วันนี้บ่ได้ล้าง บ่ได้ล้างซุมนางๆ พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกเนาะ อากาศมันเย็น ก็เลยบ่อยากฉีดน้ำล้างซุมนาง เก็บแต่ขี้นางซื่อๆ จ้า โตไวบ่พี่น้อง ใหญ่ไวบ่ คือนอนเรียงกันงามแท้ คือนอนเรียงกันฮู้แท้ นี่พี่น้อง พาพี่น้อง สิพาพี่น้องลงไปเบิ่งข้าวอยู่นาพี่น้อง ตอนที่ฝนตกเนาะครับ ไป ทางย่างลงมาพี่น้อง กว่าสิฮอด เพราะมันเปื้อนมันเละ บ่มีฮอดทางสิย่าง ถนนหนทางก็กำลังแบบสิแห้งเด้อพี่น้อง มื้อวานนี่นะ ที่ฝนหยุดไปนะ ที่แดดออกมาหน่อยหนึ่งนั่น บัดมาเมื่อคืนฝนเทลงมาอีกพี่น้อง สรุปกันเละคือเก่า ไปไสมาไสก็บ่ได้พี่น้อง โคตรลำบากเลย ข้าวกำลังสิถอกเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังสิถอก โอ้ย กำลังตั้งท้องพี่น้อง กำลังหยิงแข้ว ปี๊ด อยากไปยามโต่งนำเขาเด้อพี่น้อง สะออนนาเขาที่มีโต่ง มีโต่ง มีปลาหลายๆ พี่น้อง ฝนตกแบบนี้ ปลามันลงโต่งลงจิบพี่น้องเอ้ย ส่วนนาซุมข่อยบ่มี แต่ว่ามีปลาพี่น้อง แต่บ่มีโต่ง บ่มีหม่องเฮ็ดโต่ง สิย่างลงไปเบิ่งหม่องที่เฮาเห็นปลามื้อนะพี่น้อง ว่ามันลงบ่ เสียดายแบบว่ามันบ่มีผ้าแยงพี่น้อง อยู่ไฮ่นาปานี่นะ ถ้ามันมีผ้าแยง อยู่เอาผ้าแยงไปดักไว้พี่น้อง เพราะว่าที่ดักนี่บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ถ้าเฮาสิไปดักไปอุดหม่องท่อไว้หั้นนะพี่น้อง เอาไปกวมหม่องท่อไว้ เพราะว่าหม่องนี้คือนางเอาขี้หมูลงมาใส่ได้พี่น้อง ตั้งแตกต่างกันอีหลีระหว่างหม่องที่ใส่ขี้หมูใส่ฝุ่นพี่น้อง นี่คือหม่องใส่ขี้หมูได้อพี่น้อง มันสีเขียวพี่น้อง สีเขียวแล้วก็สีงาม สีสัดก็ใหญ่กว่าหมู่ ส่วนทางพุ้นบ่ได้ ส่วนทางที่บ่มีขี้หมู บ่ได้ใส่ขี้หมูเบิ่งนะพี่น้อง มันก็สีแดง มันสีแดงแดง เพราะว่าขอบๆ นี่พี่น้อง ขอบๆ คันไถนานี่ คือใส่เบิด ใส่ขี้หมูนี่พี่น้อง เทใส่นี่ เบิ่งดูพี่น้อง หม่องที่นางเท หม่องที่นางเอาขี้หมูลงมาเทพี่น้อง งามงามนะพี่น้อง มันงาม มันเขียว มันแบบ ฝนเทลงมาอย่างแฮง มันก็ซัดพี่น้อง มันซัดขึ้น มันซัดขึ้น มันเขียว กำลังตั้งท้องนะพี่น้อง สิถอดเบิดละ สิได้กินข้าวเหมาละพี่น้องเอ้ย สิได้กินข้าวเหมา สิได้กินข้าวใหม่ละ ตอนแรกกะว่าสิบ่งามพี่น้อง ตอนที่เฮามาเบิ่งตอนที่มันออกใหม่ๆ อะพี่น้อง ห่างห่างห่างกัน ห่างอีหลีทุกไฮ่เลยพี่น้องนี่ ไฮ่แถวนี่ห่าง ห่าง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  เฮาจนบอกว่า หึ เฮาก็คือจั่งหว่านถี่อยู่นะ ช่วงที่มันแดดนะพี่น้อง ช่วงที่ฝนมันหยุดไปช่วงหนึ่งนะ บ่งามเลยข้าว ส่วนทางนี้สิเป็นข้าวน้องกาวพี่น้อง ข้าวลาวก็งามอยู่ได้ปีนี้ก็ มาลุ้นกันพี่น้องปีนี้ว่าสิได้จักสอบเนาะ ว่าจะได้กี่สอบ นี่ไปเบิ่งของปานี่พี่น้อง อันนี้คือซื้อปุ๋ยมาให้ลุงคันหว่านนะพี่น้อง ลุงคันเพิ่นหว่านปุ๋ยหว่างมื้อวานมื้อซืนนี่พี่น้อง ของปานี่เพิ่นก็เอาปุ๋ยลงมาใส่ วันก่อนเพิ่นก็เอาปุ๋ยลงมาใส่พี่น้อง สองไฮ่ ตกลงมาแรงๆ เลยจ้าพี่น้อง ตกลงมาแรงๆ เลยฝนนั่น ส่วนไฮ่นี่หั้นน้ำบ่ได้อยู่เด้อพี่น้อง จักมันเป็นหยัง ฝนตกแฮงส่ำใดก็น้ำบ่อยู่ไฮ่นี่ จักมันรั่วอยู่หม่องใด มันหาจุดที่มันรั่วบ่เห็นพี่น้อง ไฮ่ตัวนี้มันบ่เก็บน้ำ ปุ๋ยก็ใส่ได้พี่น้อง รู้สึกว่าใส่ปุ๋ยเข้าไปคือจั่งว่าแฮงกูด แฮงกูดแฮงแดง ไฮ่ตัวนี้นั่น จักมันเป็นหยัง เพลี้ยมันเข้า ไฮ่นี่พี่น้อง มันกูดมันแดง แล้วก็ไฮ่นี่ ของน้องก้าวพี่น้อง มันแดงไหม นางเอางัวลงมาล่ามอยู่ข้างล่างพี่น้อง ตอนนั้นน่ะงามงาม บ่ได้มีได้แดงๆ เดิงๆ นี่บ่ได้มีตอนมันขึ้นใหม่ๆ พี่น้อง เข้าไฮ่นา เข้าไฮ่ปานนี้นะ มาพักหลังๆ นั่น เพลี้ยมันลง มันแดงไหม เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งหม่องที่เห็นปลามื้อนะ โอ้ย พี่น้อง ข่อยมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง ปลาดุกหลายโตเลยพี่น้อง มันแล่นเข้าไปในท่อนี่ นี่มันแล่นกลับเข้าไปในท่อนี่พี่น้อง มันแล่นกลับเข้าไป เป็นเท่าใดโตพี่น้อง เสียดายเด้เนาะ พุ้นแหล้วมันสิเข้าไปพุ้นพี่น้อง มันเข้าไปทางนาเขา ถ้ามันลงไปพุ้นก็ยังพอว่าพี่น้อง ถ้ามันลงไปพุ้น มันก็สิไปลงนาอ้ายลำไยพี่น้อง หรือว่าลงหนองเนาะ ก็ย้านแต่มันบ่ลงพุ้นแหล้วพี่น้อง มันสิเข้าไปนาเขา มันสิบืนลงไฮ่นาเขาพุ้น เมื่อกี้ข้อยเห็นตั้งเท่าใดโตเด้อพี่น้อง มันแล่นกลับเข้าไปคืน นี่ ซุม มันลงจากไฮ่นาป่านี้นี่พี่น้อง เดี๋ยวซุมข่อยสิเอาผ้าแยงมากวมไว้ เอาผ้าแยงมาปิด มาปิดฮูท่อไว้พี่น้อง ทั้งปลาข่อปลาดุกพี่น้องปีนี้ ปลาดุกก็หลาย ปลาข่อก็หลายปีนี้ ไฮ่นาปานี่สองไฮ่นี่ เฮาเห็นปลาข่อ ลูกปลาข่อนะพี่น้องหลายหลาย ถ้ามันบ่หนีลงเบิดก่อนพี่น้อง เฮาก็สิได้เก็บปลาขอนนำเขาอยู่ดอก ลุงคันลาวหาเห็ดเผาะเด้อพี่น้อง เห็ดเผาะก็ออกเพราะเห็ดเผาะเด้อพี่น้อง อยากไปหาเห็ดละโงกเด้ อยากไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย แต่ฝนบ่หยุดนี่ ผักชีข่อยยังบ่เบิดอยู่ <laughs> ไปพี่น้อง ขึ้นไปหากินข้าว ต้นนั่นล่ะพี่น้องที่แตนตอดข่อยนะ มันอยู่ในต้นนั่นน่ะ ต้นจิกต้นนะ เนี่ยพี่น้องเป็นงูนมาเลย เป็นงูน มีแต่งูนใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้อง วันนี้ก็มีแต่นอนเท่านั้นนะได้พี่น้องเอ้ย มีแต่นอน ไปไสบ่ได้พี่น้อง แล้วก็หนาวหนาวได้มื้อนี้ รู้สึกว่าหนาวแฮงมื้อนี้ ขนลุกเนาะพี่น้อง ติดตามคลิปหน้ากันละกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเราจะทำอะไรไปไหนอะไรยังไงเนาะพี่น้อง ในวันที่ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม